ต่อไปคุณประสิทธิ์ วุฒินันท์ชัย
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กระผมนายประสิทธิ์ วุฒินันท์ชัย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่พรรคเพื่อไทย ขอหารือท่านประธานเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ชาวสวนส้ม ที่อำเภอฝาง แม่อาย ชัยปราการ เวียงแหง เชียงดาว และแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ท่านประธานที่เคารพ กระผมขออนุญาตท่านประธาน นำเอาส้ม ตัวอย่างมาให้ท่านประธาน ได้พิจารณา นี่คือส้ม สายน้ำผึ้ง ผิวสวย ราคาดีครับ แต่มีปริมาณ เพียง 20% นี่ก็สายน้ำผึ้งเช่นกันครับ ผิวลาย ราคาถูก มีปริมาณมาก ถึง 80% ส้มสายน้ำผึ้ง ผิวสวย ส้มสายน้ำผึ้งผิวลาย ข้างใน สีส้มเหมือนกัน คุณภาพเหมือนกันครับท่านประธาน แต่ ราคา ต่างกันครับ ท่านประธาน ผิวสวย ราคาดีวันนี้นะครับผิวสวยราคาดี ผิวลายราคาถูก แต่ในอดีตครับท่านประธาน ผิวลายราคาดี ท่านประธานทราบดีครับ ส้มบางมดไงล่ะครับท่านประธาน วันนี้ส้มบางมด เป็นตำนานไปแล้ว ผ่านท่านประธานสภา ไปยังรัฐบาลขอให้รัฐบาลรณรงค์ ให้คนไทยทั้งประเทศ ทานส้มสายน้ำผึ้ง ผิวลาย ทานส้มสายน้ำผึ้งผิวลาย เพื่อสุขภาพที่ดี ผิวเนียน หน้าเด้ง ประสิทธิ์วุฒินันท์ชัยอายุ64ปีขอบคุณครับท่านประธาน
ครับ ต่อไปคุณ